วันนี้เราจะมาแกะรอยคำกล่าวของสมเด็จฮุนเซน อดีตนายกกัมพูชาที่บอกว่า มีอาวุธยิงไกลถึงกรุงเทพ เรื่องนี้ก็สร้างความสนใจแล้วก็คำถามเยอะมากนะคะ เกี่ยวกับศักยภาพทางทหารของกัมพูชาจริง ๆ วันนี้เราจะมาดูกันค่ะ จากข้อมูลความมั่นคง รายงานข่าวล่าสุด เพื่อให้เข้าใจข้อเท็จจริง แล้วก็ผลกระทบต่อพื้นที่ชายแดนด้วยค่ะ
ครับ เรื่องนี้ต้องเริ่มจากการดูข้อมูลพื้นฐานกันก่อนนะครับ คือ ถ้าดูระยะทางจากชายแดนกัมพูชา จุดที่ใกล้กรุงเทพที่สุดเนี่ยอย่างแถวสุรินทร์สระแก้ว ระยะทางมันก็ประมาณ 250 ถึง 300 กิโลเมตรได้ ดังนั้นอาวุธที่จะยิงมาถึงกรุงเทพได้เนี่ยมันต้องมีระยะยิงอย่างน้อยๆ ก็ต้องเกิน 200 หรือ 300 กิโลเมตรขึ้นไป
แล้วอาวุธที่ทางกัมพูชามีประจำการที่เปิดเผยกันเนี่ย มันไปถึงระดับนั้นไหมคะ
เอาตามข้อมูลที่เปิดเผยและหน่วยข่าวเราประเมินนะครับ ที่กัมพูชามีจริง ๆ และเป็นที่รู้จักเนี่ยคือพวกระบบจรวดหลายลำกล้องที่ได้จากจีน ซึ่งพวกนี้พิสัยยิงจริง ๆ มันอยู่แค่ประมาณ 70ถึง130 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ
โอ้โห 70ถึง130 เทียบกับ 250ถึง300 นี่
ครับ ต่างกันเยอะ
ต่างกันเยอะมากเลยนะคะ แล้วเรื่องความแม่นยำอีกเหรอคะ
ใช่ครับ เรื่องความแม่นยำก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งด้วย แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยกัมพูชาเองก็ยังไม่มีเครื่องบินขับไล่ ที่จะติดอาวุธปล่อยนำวิถี ที่ยิงได้ไกลขนาดนั้นมาถึงกรุงเทพได้เลยครับ
พอฟังแบบนี้แล้วตัวเลขมันค่อนข้างชัดนะคะว่ามันไม่น่าจะถึงในทางเทคนิค
ถูกต้องครับ ในทางเทคนิคหรือในทางยุทธศาสตร์เนี่ยมันเป็นไปได้ยากมาก คือถ้าเทียบกับฝั่งไทยเราเนี่ยเครื่องบินขับไล่อย่างกริปเป้นหรือ F-16 ของเราเนี่ยติดอาวุธนำวิถีแม่นยำสูง มีระยะยิงไปถึงพนมเปญได้สบายๆเลยครับ
ค่ะ
ดังนั้นแหล่งข่าวความมั่นคงส่วนใหญ่ก็เลยประเมินตรงกันครับว่าคำกล่าวอ้างของสมเด็จฮุนเซนเนี่ยเรียกว่าแทบจะไม่มีน้ำหนักในทางยุทธศาสตร์จริง ๆ อาจจะเป็นเรื่องการเมืองภายในประเทศเขานะครับ หรือแบบว่าเสริมภาพลักษณ์ผู้นำอะไรทำนองนั้น มากกว่าจะเป็นภัยคุกคามทางทหารจริง
ซึ่งทางผู้บัญชาการทหารสูงสุดของไทยเอง ท่านก็ออกมาพูดในทำนองระมัดระวังนะคะว่าต้องใช้สติพิจารณารอบด้านไม่ตื่นตระหนก แต่ก็เน้นย้ำเรื่องการปกป้องอธิปไตยดูแลประชาชน
ๆ ครับก็เป็นการตอบสนองที่เหมาะสมครับ
ทีนี้พอมีคำพูดแบบนี้ออกมา ผลกระทบมันก็ไปเกิดที่ปลายทางคือที่ชายแดนเลยใช่ไหมคะ ที่ด่านช่องจอมสุรินทร์เห็นว่ามีความเคลื่อนไหวเหมือนกัน
ใช่ครับ ชัดเจนมากที่ด่านช่องจอมจังหวัดสุรินทร์เนี่ยทางการไทยเราก็ใช้คำว่าขอความร่วมมือนะครับ ไม่ได้ผลักดันอะไร ขอให้แรงงานกัมพูชาเดินทางกลับไปก่อนชั่วคราว รอให้สถานการณ์มันนิ่งกว่านี้ แล้วที่น่าสนใจคือฝั่งกัมพูชาเอง เขาก็มีการตั้งโต๊ะ เหมือนกระทรวงแรงงานเขามารอรับเลยนะ ช่วยจัดหางานให้คนที่กลับด้วย
อ้าว แล้วพวกพ่อค้าแม่ค้าชาวกัมพูชาที่ขายของฝั่งไทยล่ะคะ เขาทำยังไงกันคะ
อันนี้น่าสนใจครับ คือพ่อค้าแม่ค้าหลายคนเนี่ย พอสถานการณ์เป็นแบบนี้ เขาก็รีบเลย เร่งขายของลดราคา บางทีขายเท่าทุนเลยก็มี เพื่อเอาเงินสดกลับบ้านไปก่อน เพราะไม่รู้ว่ามันจะยืดเยื้อแค่ไหน หรือจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
กลายเป็นว่าตลาดคึกคักแปลกๆ เพราะของถูกลง แต่จริงๆ คือมาจากความกังวล
ประมาณนั้นเลยครับ เป็นความคึกคักที่แฝงความไม่แน่นอนอยู่
แล้วถ้าไปดูที่ด่านบ้านหาดเล็กจังหวัดตราดล่ะคะ บรรยากาศเหมือนหรือต่างกันยังไงบ้าง
ที่บ้านหาดเล็กตราดก็คล้ายๆกันครับ คือมีแรงงานทยอยกลับเหมือนกัน แม้ว่าเขาจะกลับมาเปิดประตูใหญ่เหมือนเดิมแล้วนะ เหมือนพยายามจะลดความตึงเครียด แต่บรรยากาศค้าขายโดยรวมเนี่ย มันยังเงียบเหงาอยู่ ร้านค้าของคนกัมพูชาในฝั่งไทยนี่ปิดไปเยอะมากครับ น่าจะเกิน 90%เลย
โห 90%เลยเหรอคะ ทำไมเยอะขนาดนั้น
ก็คงกังวลเรื่องสถานการณ์นี่แหละครับ แล้วก็คงกลัวว่าถ้ามันมีเหตุการณ์ตึงเครียดหรือปะทะกันจริง ๆ เนี่ย จะกลับประเทศไม่ได้
อืม เข้าใจเลยค่ะ คือความไม่แน่นอนทางการเมืองนี่มันกระทบปากท้องคนธรรมดาโดยตรงเลยจริง
ถูกต้องครับ แล้วก็มีท่าทีล่าสุดจากทางนายกฮุนมาเนตของกัมพูชาด้วยนะครับ ที่น่าจับตา คือมีรายงานว่าท่านประกาศเลยว่า จุดตรวจชายแดนฝั่งกัมพูชาที่เคยปิดไปก่อนหน้านี้ จะปิดถาวรไปเลย
ๆ อ้าว ปิดถาวรเลยเหรอคะ
ครับ จนกว่าทางไทยจะยอมตกลงเปิดทุกด่านพร้อมกันทั้งหมด แล้วก็ปฏิเสธการเจรจาทุกรูปแบบด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวทีไหน รวมถึง JBC ที่เป็นนกลไกคุยเรื่องเขตแดน ถ้าไทยยังไม่ยอมเปิดด่านตามเงื่อนไขเขา
โห ท่าทีแข็งกร้าวเหมือนกันนะคะเนี่ย
ประเด็นที่สมเด็จฮุนเซนพูดเนี่ยจริง ๆ มันมีหลายมิติมากนะครับ ทั้งเรื่องการเมืองภายใน หรือการพาดพิงถึงบุคคลต่างๆ ในไทย
ใช่ค่ะ
แต่จุดที่มันจุดประเด็นเรื่องความมั่นคงขึ้นมาเนี่ยก็คือการอ้างถึงศักยภาพทางทหารเนี่ยแหละครับ ที่บอกว่ามีอาวุธโจมตีกรุงเทพได้ แต่แค่เลือกที่จะไม่ทำก็เป็นการส่งสารที่น่าสนใจมากทีเดียวครับ
อืม ค่ะ เป็นคำกล่าวที่ฟังแล้วก็ต้องมาเช็คข้อมูลกันหน่อยนะคะ ซึ่งทางแหล่งข้อมูลที่เราดูกันเนี่ยเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่า เอ๊ะ มันอาจจะเป็นการพูดที่แบบว่าเกินจริงไปหน่อยหรือเปล่า หรือที่เรียกว่าโม้นะคะ อาจจะมีเป้าประสงค์บางอย่าง
ครับ
ลองมาดูข้อมูลทางเทคนิคกันก่อนเลยดีไหมคะ ว่าอาวุธที่กัมพูชามีอยู่จริง ๆ ตอนนี้เนี่ย ศักยภาพมันถึงขั้นนั้นจริงหรือเปล่า
ได้ครับ ถ้าดูจากข้อมูลที่มีในปัจจุบันนะครับอาวุธโจมตีระยะไกลที่แบบว่าโดดเด่นที่สุดของกัมพูชาตอนนี้ก็คือระบบจรวดหลายลำกล้อง หรือ MLRS
ค่ะ MLRS
ครับ รุ่น PHL 03 อันนี้ซื้อแบบผ่อนมาจากจีน เป็นจรวดนำวิถีขนาด 300 มิลลิเมตร
300มิลลิเมตร
ใช่ครับ แม้ว่าจะเป็นรุ่นที่ทันสมัยที่สุดที่เขามีแล้วนะครับ แต่ว่าระยะยิงที่มีประสิทธิภาพจริง ๆ เนี่ย มันอยู่แค่ราวๆ 70-80 กิโลเมตรเท่านั้นเอง
อ๋อ 70-80 กิโลเมตร
ครับ แล้วถ้าตามสเปคเลยแบบใกล้สุดๆ ก็ได้แค่ประมาณ 130 กิโลเมตร
130 กิโลเมตร แล้วระยะทางจากชายแดนหรือสมมุติว่าจุดที่น่าจะเป็นฐานยิง มาถึงกรุงเทพนี่มันไกลแค่ไหนคะ
โห จากชายแดนด้านที่ใกล้ที่สุดเลยนะครับ มาถึงกรุงเทพนี่เกิน 250 กิโลเมตรครับ
เกิน 250
ชัดเจนเลยครับว่า PHL 03เนี่ยยิงไม่ถึงแน่นอน
อืม ไม่ถึง
ส่วนระบบจรวดรุ่นเก่าๆ ที่เขามีอย่างเช่น BM21 อันนั้นยิ่งแล้วใหญ่เลยครับ ระยะยิงแค่ 20-30 กิโลเมตรเอง
ค่ะ
หรือว่าอาวุธที่เขาเพิ่งจัดหามาล่าสุดเมื่อปี 65 เนี่ย ก็จะมีปืนใหญ่อัตราจร SH1 ขนาด 155 มิลลิเมตร แล้วก็จรวด Type 90B อันนี้เป็น 122 มิลลิเมตรแบบไม่นำวิถีก็คือไม่มีรุ่นไหนเลยครับ ที่จะยิงได้ไกลถึงกรุงเทพ
สรุปก็คือถ้าจะใช้จรวดหรือปืนใหญ่ที่เขามีอยู่ตอนนี้ โจมตีกรุงเทพจากระยะไกลเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
ถูกต้องครับ
แล้วถ้าเป็นทางอากาศล่ะคะ เครื่องบินอะไรแบบนี้มีความเป็นไปได้ไหม
อันนี้ก็น่าสนใจครับ คือถ้าดูกองทัพอากาศกัมพูชาปัจจุบันนะครับต้องบอกว่าไม่มีเครื่องบินรบสมรรถนะสูง หรือเครื่องบินโจมตีแบบปีกตรึง หรือ Fixed Wing ที่ปฏิบัติการได้จริงเลยนะครับ
อ้าวเหรอคะ
ครับ มีเพียงแค่เฮลิคอปเตอร์ใช้งานทั่วไปไม่กี่ลำเท่านั้นเอง ถึงแม้ว่าเขาจะส่งนักบินไปฝึกคือจีนมาหลายรุ่นแล้วก็ตาม แต่ว่าการจัดหาเครื่องบิน อย่างที่เคยมีข่าวลือเครื่องบินฝึกติดอาวุธเบา พวก FTC 2000G หรือ K8 เนี่ย ก็ยังแบบว่ายังไม่เกิดขึ้นจริงเลยครับ
ค่ะ
ส่วนข่าวลือที่ไปไกลถึงขั้นจะซื้อ J10 นี่ ยิ่งดูห่างไกลความเป็นจริงไปอีกเยอะเลยครับ
อืม ข้อจำกัดสำคัญมากๆ ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องงบประมาณกลาโหมด้วยใช่ไหมคะ ที่ได้ยินว่าต่างจากไทยค่อนข้างมาก
ใช่เลยครับ อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญมาก งบประมาณกลาโหมของกัมพูชาเนี่ยอยู่ที่ราวๆ 2-3 หมื่นล้านบาทต่อปีเท่านั้นเอง
2-3 หมื่นล้าน
ครับ เทียบกับของไทยที่เกือบเกือบ2แสนล้านบาทต่อปี ก็คือต่างกันเกือบ 10 เท่า
โอ้โห เกือบ10เท่า
ครับ ซึ่งงบประมาณที่ต่างกันขนาดนี้ มันก็สะท้อนให้เห็นถึงข้อจำกัด แล้วก็ความแตกต่างในเชิงยุทธศาสตร์ รวมถึงศักยภาพในการจัดหาอาวุธที่ทันสมัยได้ชัดเจนมากครับ
ค่ะ ทีนี้พอเห็นภาพฝั่งกัมพูชาแล้วลองหันมาดูฝั่งไทยเราบ้างนะคะ จากข้อมูลที่วิเคราะห์กันมาเนี่ย ศักยภาพในการตอบโต้ระยะไกลของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
ถ้าดูเรื่องระบบจรวดก่อนเลย เรามีระบบที่เราพัฒนาขึ้นเองด้วยใช่ไหมคะ อย่าง DTI 1G
อ่าใช่ครับ DTI
ค่ะ อันนั้นเป็นระบบจรวดหลายลำกล้องนำวิถีที่บอกว่ามีระยะยิงมากกว่า 150 กิโลเมตร
ครับผม
หรือว่าถ้าเป็นรุ่น DTI 1A ที่ขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อย 370 มิลลิเมตร อันนี้มีรายงานว่ายิงได้ไกลกว่า 300 กิโลเมตรเลย
ครับ ซึ่งระยะ 300 กิโลเมตรเนี่ย ก็แน่นอนว่าอยู่ในระยะที่สามารถยิงไปถึง กรุงพนมเปญได้สบายๆครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเรามีขีดความสามารถตรงนี้ที่เหนือกว่าชัดเจน
เป็นความได้เปรียบที่เราพัฒนาเทคโนโลยีเองได้ด้วยครับ
ค่ะ แล้วถ้าเป็นในส่วนของกองทัพอากาศไทยล่ะคะ
ครับ
ข้อมูลระบุว่าเราก็มีความพร้อมค่อนข้างสูง มีเครื่องบินรบหลายๆ แบบเลยทั้ง F-16 Gripen F-5 หรือแม้แต่เครื่องบินฝึกโจมตีอย่าง T-50 TH
ใช่ครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้ศักยภาพคือสามารถปฏิบัติการบินไปถึงพนมเปญได้ ผีจากอากาศสู่พื้น อย่างเช่นระเบิดร่อน KG GMB ที่เราได้จากเกาหลีใต้
อ๋อครับตัวนั้น
อันนั้นระยะยิงก็เป็น100 กิโลเมตรเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ100กว่ากิโลเมตร ซึ่งมันทำให้เครื่องบินเราเนี่ยสามารถโจมตีเป้าหมายได้จากระยะที่ปลอดภัย คือไม่ต้องบินเข้าไปใกล้ในรัศมีป้องกันภัยทางอากาศของฝ่ายตรงข้ามเลย
ก็ยิ่งเพิ่มความได้เปรียบเข้าไปอีก แล้วก็เห็นว่าทางผู้บัญชาการทหารอากาศเองก็เคยออกมายืนยันเรื่องความพร้อม ว่าถ้ามีเหตุการณ์อะไรบริเวณชายแดนเนี่ย เครื่องบินรบเราพร้อมปฏิบัติการได้ภายใน 5 นาที ตามแผนเผชิญเหตุเลย
ครับ ท่านก็เน้นย้ำเรื่องการป้องกันอธิปไตยอยู่เสมอ แต่ก็บอกว่าเราไม่ได้คิดจะไปรุกรานใคร
ค่ะ
ดังนั้นนะครับท้ายสรุปจากข้อมูลทางเทคนิค แล้วก็ยุทโธปกรณ์ที่เรามีข้อมูลอยู่จริงๆเนี่ย ข้อกล่าวอ้างที่ว่ากัมพูชามีอาวุธยิงถึงกรุงเทพได้นั้นไม่น่าจะเป็นความจริงครับ
ค่ะ ไม่น่าจริง
การตีความมันเลยน่าจะมุ่งไปที่วัตถุประสงค์ทางการเมืองซะมากกว่า อาจจะเป็นการสร้างวาทกรรมเพื่อผลบางอย่างภายในประเทศของเขา หรือการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างในระดับภูมิภาค ซึ่งก็อาจจะเป็นไปตามสไตล์การสื่อสารที่เราอาจจะคุ้นเคยกันดีจากท่านฮุนเซน
อืม ค่ะ
แต่เมื่อเทียบศักยภาพทางทหารกันจริง ๆ แล้วเนี่ย มันมีความแตกต่างกันอย่างค่อนข้างมีนัยสำคัญเลยครับ
ชัดเจนเลยนะคะว่าข้อมูลเชิงเทคนิคเนี่ยไม่ได้สนับสนุนคำกล่าวอ้างนั้นเลย แล้วก็ศักยภาพในการตอบโต้ระยะไกลของไทย ก็ดูจะมีขีดความสามารถที่เหนือกว่า